นี่คือรถตัดหญ้าให้งัวครับสร้างด้วยกับความคิดตัวเองที่ออกมาครับนี่ระบบการทำงานตัดหญ้าให้งัวงัวพี่เขาเลี้ยงไว้หลายตัวครับด้วยความคิดในเดียมาจากรถเกี่ยวข้าวครับแล้วก็มาสร้างมาผลิตขึ้นคันเซเองครับอะไรเองครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์จากรถยนต์มั่งอะไรมั่งครับผลิตเองมั่งครับระบบการทำงานก็มีฟันรถเกี่ยวหัวจรวดรถเกี่ยวก็เฟืองรถยนต์แล้วก็สร้างเกียร์จากเฟืองรถยนต์ครับแล้วก็เครื่องแล้วก็ล้อแล้วก็เกียร์ครับ
ช่างเป็นคนออกแบบตัวนี้เฟืองกลับซ้ายขวาออกแบบเองตัวนี้ออกแบบเอง แล้วมันก็เป็นเป็นเกียร์เป็นเกียร์ของรถยนต์เล็กก็ใช้ระบบสายพานทดเอา นี่ความคิดของช่างท่อส่งหญ้าขึ้นรถใช้แรงดันของพัดลมเป่าเห็นรถเกี่ยวข้าวมันดูดแล้วฟางออกไปแถว ออกมาไปท่องแล้วน่าจะตัดหญ้าเลยนะ ก็เลยออกแบบมาแต่ทำไม่ต้องไม่ต้องเก็บให้เหนื่อย คือให้ขึ้นรถเลย สรุปมาก็คันนี้คันแรก ใช้งานได้จริง ต้นทุนก็หกประมาณหกหมื่นห้า
ทั้งหมดเลยอะ
ทั้งหมดเลยต้นทุนค่าแรงไม่เกี่ยว อุปกรณ์
แล้วรวมค่าแรงด้วยอะ
รวมค่าแรงด้วยก็แปดหมื่นสองคนช่วยกัน แล้วก็สายข้อข้างหน้าแล้วช่องมือเลย สวยงาม อันนี้เป็นตัวขึ้นลงครับ ลง อย่างนี้ขึ้น คือรถคันนี้เป็นรถตัดหญ้าวัวที่ผลิตรถคันนี้มาคือเลี้ยงวัวเยอะตัดหญ้าไม่ไหว ใช้เครื่องสะพายอ่ะมันไม่ไหวแล้ว ก็เลยคิดยังไงนะเห็นรถเกี่ยวข้าวเขามันน่าจะทำได้นะดูดแบบเดียวเกี่ยวข้าวแต่เราไม่ต้องฟัดเม็ดเพราะเราไม่ใช้ใช้แค่หญ้าว่าเหมือนฟางออกมาเนี่ยก็เลยมาคุยกับช่างออฟเราจะทำเหมือนรถเกี่ยวข้าวพอจะทำได้ไหมช่างออฟบอกว่าทำได้เราก็เลยไปดูตัวอย่างใน YouTube มั่งก็เลยลองทำดูผลสรุปว่ามันใช้งานได้จริงคือประหยัดเวลาไปได้สองเท่าตัวแล้วไม่เปลืองแรงในสุโขทัยนี่มีแค่คันเดียวครับนี่คือคันแรกเลยครับ ตัวนี้คือต้นแบบ
อาชีพหลักผมก็ทำนาครับ เวลาว่างผมก็มาต่อรถครับ แล้วก็ต่อเนี่ยต่อเองครับ นี่ก็ต่อเองครับ
อันนั้นเป็น อีแตน
แต่นครับ นี่เครื่องปั่นไฟครับ